สนับสนุนข่าวรอบวันโดยยาสีฟันซอลเค็มแต่ดี รวบแล้ว 4 ใน 6 แก๊งงัดตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยจังหวัดศรีสะเกษขณะเตรียมหลบหนีกบดานประเทศเพื่อนบ้านพร้อมของกลางหลายรายการรับสารภาพเคยทำมาแล้วที่สุราษฎร์ก่อนย่ามใจหวนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งคาดอีก2รายจับได้เร็วๆนี้ พายุฤดูร้อนถล่มจังหวัดหนองคายได้รับความเสียหายกว่า100หลังคาเรือนขณะเจ้าของบางรายต้องกลายเป็นคนไร้บ้านส่วนบุรีรัมย์บ้านพังกว่า200หลังต้นยางอายุ7ปีหักโค่นทับบ้านเรือนหลายหลังคาดสูญกว่า3ล้านบาท เจ้าหน้าที่ประมงร่วมกับกู้ภัยอยุธยากว่า 20 นายไล่ล่าจระเข้ในบ่อน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่อำเภอบางไทรจนสามารถจับได้แล้ว1ตัวยาวประมาณ 2.5 เมตรแต่ยังเหลืออีก1ตัวเตรียมระดมไล่ล่าต่อก่อนจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เกิดเหตุไฟคอกเฒ่าวัย 77 ปีชาวปทุมธานีดับอนาถคากองเพลิงหลังเป็นพลเมืองดีช่วยดับไฟป่าข้างบ้านขณะลูกชายคาดพ่อสำลักควันไฟจนหมดสติก่อนเกิดเหตุสลด เกิดเหตุรถไฟฟ้าระบบ LRT ที่ฮ่องกงเสียหลักตกรางส่งผลมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 62 รายสาหัส 3 รายขณะผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่ารถไฟฟ้าแล่นด้วยความเร็วมากก่อนเสียหลักพลิกคว่ำขณะกำลังเลี้ยว
มีข่าวแจ้งให้ทราบสักเล็กน้อยนะครับจาก
ครับ
เรียนเชิญนะฮะศิษย์เก่าคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ในวันพรุ่งนี้นะครับเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมก็ถ้าหากว่าพอจะมีเวลานะครับตอน 11:30 น.ก็ขอเชิญมาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเขาจะมีการหารือเรื่องการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่านิเทศศาสตร์และเรื่องการเตรียมงาน 25 ปีนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับก็ไปได้ที่ห้องกิจกรรมปริญญาตรีนะฮะ
วันไหนนะฮะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันเสาร์
10:30 น.
อ๋อจะครบ25
ครับ
ปีแล้ว
จะครบ 25 ปี
อืม
ฮะ
คุณธีระนี่รุ่น บุกเบิกเลยใช่ไหม
รุ่นหนึ่งเลย
รุ่นหนึ่งเลยเหรอ
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งเลย
นิเทศศาสตร์รุ่นหนึ่งเลยเหรอ
รุ่นหนึ่งของหอการค้าไทย
โอ้โห
โอ้โห
ใช่เข้าไปเนี่ยของผมไม่มีรับน้องนะ ไม่มีใครรับผมเพราะ
เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นแรก
ผมไม่มีรุ่นพี่ ก็รับกันเอง
รับกันเอง
ใช่
เป็นรุ่นโอ้โห รุ่นที่25ใช่ไหมกำลังจะเป็นรุ่นที่25 ถูกไหม
กำลังจะเป็นรุ่นที่25
เอ๊ะต้องบอกเป็นรุ่นที่1สิ
ผมก็ต้องเป็นรุ่นที่1
รุ่นที่1
ใช่ เป็นไงฮะ
เป็นไงฮะคุณจง
ครับก็ ยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่
ดีนะ ใช่โอ้เท่เหมือนกันนะ
เอาผมมีนิดนึงนะฮะ
คุณจงมีอะไร
คือวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะครับประมาณ 10 โมงถึงเที่ยงเนี่ย
วันอาทิตย์นี้แหละ
วันอาทิตย์นี้เขาจะมีเวทีคู่ขนานที่จัดคู่ขนานกับการประชุมน้ำโลกที่เชียงใหม่ ที่ร้าน
อืม
Book Republic นะฮะเป็นกลุ่ม
อืม
NGO แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 แถลงข่าวที่โรงแรมวโรรสแกรนด์พาเลซบอกว่าตอนนี้ ทางกลุ่มจัดตั้งกองกำลังอาสาสมัครพิทักษ์เมืองเชียงใหม่นโยบายตาต่อตาฟันต่อฟันในการต่อต้านม็อบ NGO แล้วก็ประกาศเลยนะฮะบอกว่า นโยบายตาต่อตาฟันต่อฟันนี้นะฮะ ก็ขอประกาศว่าถ้าหาก กลุ่ม NGO เข้ามาตั้งเวทีปราศัยหรือรถเครื่องเสียงในรัศมี 20 กิโลเมตรจากศูนย์ประชุมที่เขามีการประชุมกันอยู่ ก็จะมีการดำเนินการโดยเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าจะมีศูนย์เฝ้าระวังผู้ที่จะเข้ามาทำลายรบกวนการประชุมตั้งแต่วันนี้ตลอด 24 ชั่วโมงตอนนี้เตรียมคนไว้แล้ว 500 คน แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนพลไปถึงเป้าหมายได้ภายใน 5 นาที คือ กลุ่มนี้เนี่ยนำโดยนายกฤษณะพรหมบึงรำแกนนำกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 นะฮะ ก็ ประกาศแบบเหมือนจัดตั้งกองกำลังขึ้นมาเป็นกองกำลังอะไรเคลื่อนที่เร็ว
อืมอืม
ใช่
ห้ามเข้ารัศมี 20 กิโลเมตร
พูดง่ายๆว่าจะไปรื้อเครื่องเสียงได้ถ้าเห็นว่ากลุ่ม NGO มีเครื่องขยายเสียงเสียงดัง
อืม
จะจัดคนไปรื้อทำลายอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ
ครับ แต่ว่าถ้าฟังจากทางกลุ่ม NGO เนี่ยเขาประชุมกันเนี่ยเขาประชุมในเนื้อหาวิชาการนะ คือ เขาจะสะท้อนเสียงของ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายรากหญ้าว่ากระทบยังไงมีปัญหาเรื่องน้ำแบบไหนยังไง อันนั้นคือเขาคุยกันเรื่องวิชาการ แล้วเขาก็มีสถานที่ที่นัดเจอกันก็คือที่ร้านหนังสือนะฮะ
อืม
ก็ ยิ่งใหญ่จังเลย
ใช่คนพวกนี้เขาใหญ่โต
เขายิ่งใหญ่มาแล้วพี่ปลอดไม่คิดจะทำอะไรสักหน่อยเหรอไม่คิดจะห้ามปรามเลยเหรอโอ้โห เอาฮะพูดถึงอะไรน้ำแล้วนะก็นึกขึ้นได้ว่าการไฟฟ้านครหลวงตอนนี้เขารับสมัครสมาชิกเว็บไซต์ยัง MEA นะครับที่มีอายุระหว่าง 8-24 ปี จำนวน 30 คนนะครับแล้วก็จูงมือสมาชิกในครอบครัวมาอีก 2 คน ร่วมกันมาเปิดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องพลังงานในกิจกรรม แสนสนุกเลยนะครับยัง MEA Eco Family นะครับครอบครัวพิทักษ์พลังงาน ตามหาแหล่งพลังงานสะอาดพร้อมบุกตะลุยซุปเปอร์มาร์เก็ตประหยัดพลังงานที่ตลาดโก้งโค้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนะครับ ผู้สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกเว็บไซต์พร้อมร่วมกิจกรรมได้ที่ www.
youngmea.com นะฮะตามที่ท่านเห็นอยู่ที่ใต้จอนะครับ
อืม
ท่านที่ฟังทางวิทยุนะครับ www.youngmea.com เปิดรับสมัครระหว่างวันที่ 7 ถึง 22 พฤษภาคมนี้นะฮะก็คือหมดเขตวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับ
ฟรีนะฮะงานนี้นะครับเชิญนะครับ
ครับ
เอาเราจะปิดท้ายด้วยคลิปที่เกิดขึ้นในรถไฟฟ้าใต้ดินของฝรั่งเศสนะคือรถไฟฟ้าใต้ดินของฝรั่งเศสเนี่ยถ้าใครยืนอยู่ที่หน้าประตูแล้วเนี่ยนะประตูรถก็จะไม่ปิดรถก็จะออกไม่ได้แต่นี้ผู้หญิงคนหนึ่งก็คงจะรอเพื่อนอ่ะเพื่อนกำลังวิ่งมาอยู่ก็เลยไปยืนค้างอยู่ที่หน้าประตู ประตูรถก็เลยปิดไม่ได้รถก็เลยออกไม่ได้ แล้วก็มีคนคงจะรำคาญผู้หญิงคนนี้มาก
อืม
เขาทำยังไงลองดูนะฮะ
เลย
นี่ยืนอยู่ที่หน้าประตูรอเพื่อนรถก็ออกไม่ได้
เฮ้ย
นี่
เอ้ยรถไฟฟ้านี่มันมีเครื่องดีดมันมีเครื่องดีด
มีเครื่องดีดด้วยเครื่องดีดคล้ายขาคน
เฮ้ย เฮ้ยออกมาได้ไงเนี่ยผู้หญิงคนนี้
เห็นไหม ถูกทีไปสิครับ แล้วเห็นไหม
อ๋อเหรอ
พอพ้นประตูออกมาแล้วเนี่ยประตูปิดเลยเห็นไหม
ปิดเลย
เพราะมันเป็นประตูแบบระบบเซ็นเซอร์ไง
ใช่
เหมือนลิฟต์ไง
เขาคงจะรำคาญ
อ๋อนี่รอเพื่อนอยู่
รอเพื่อนถีบเลย
โอ้โห เอ้ย คนใช่ไหมน่ะ
คนสิครับ
ตอนแรกนึกว่ารถไฟใต้ดินก็มีเครื่องดีด เฮ้ยโอ้โหนี่เซ
แล้ว
ไม่ทันตั้งตัว
คนที่ถีบเป็นผู้ชายนะ
เหรอ
เห็นไหม
ท่าทางจะรีบมาก
นี่
ก็
มัน
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีทั้งสองฝ่ายนะ
ครับ
<laughs> ใช่คือถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องให้คนอื่นเขาไปก่อนแล้วก็เราก็ต้องขึ้นขบวนต่อไปไง
ถูกต้อง
อืม
ผู้หญิงไม่ควรจะไปทำแบบนั้น
ใช่
ส่วนคุณผู้ชาย
<laughs> ก็ไม่ควรทำแบบนี้
ก็ไม่ควรจะทำแบบนี้นะไม่ควรทำตัวเป็นเครื่องดีด
อืมแต่แปลกนะมีคนไปรอถ่ายคลิป
พอดีเลย
จะรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เขาอาจจะแบบถ่ายคลิปพฤติกรรมผู้หญิงคนนี้ไง
อ๋อ
ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำคือทำนิสัยไม่ดีไม่
เออ
อ๋อ
เห็นแก่ส่วนรวม
แล้วบังเอิญก็ได้เก็บภาพลูกถีบพอดี
พอดีเลย
เอาละกลับมาพบกันวันจันทร์นะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ